รู้สึกไม่สบาย ทั้งกายและจิต เมื่อมีศึกมาประชิดติดกรุงอังวะเช่นนี้ ถึงเราจะเป็นทหารกรุงหงสาวดี
เออ
ก็จะขอรับอาสา ออกต่อสู่ดูสักดา ให้เห็นฝีมือในเพลงทวน
อ๋อ นี่ท่านจะรับอาสาออกสู้กับกามณีด้วยเพลงทวนอย่างนั้นเหรอ
กระนั้นสิทัน
โอ้โห ขอกอดทีเถอะขอกอด
เออไอ้นี่เนี่ย
กอดกันทำไมเล่าดีใจดีใจ
ฉันว่าก็ดีนะ
คนรับอาสากอดเออเออ
ดีนะดีกว่าไม่มีคนรับอาสานะ
มันต้องอย่างนี้สิ เออ
เออ
จริง
ไอ้ดูแต่ละคนจะออกไปรบได้ไงล่ะ
บาทเอ่
ดีกว่าไม่มีคนรับ
ยเออนานเอ
ได้แล้วได้
่ย
ใช่
ผู้คุมฟังเอ่ยนั่งกริมเอ่ยแย้มยิ้มเออสวน พระรามเออตามกระบ
เรียงเข้าไปทางกั้ง
วน อันนี้ควรนับถือชื่อว่าชาย อาสามหากษัตริย์ ออกกำจัดศึกสมเพื่ออารมณ์ไม่ ฝ่ายหน้าอย่าราคา ด้วยเรื่องร้ายก่อนเก่าเราล่วงเกิ
โอ้โห
น โหสิกรรมเธอพ่อคุณขอพึ่งบุญพ่อบ้างอย่า
เรื่องเก่าเอาโหสีให้ด้วยนะ ขอพึ่งบุญพ่อพ่อด้วยนะ
แม่ลาภยศปรากฏเธอความเจริญ อย่าเพลิดเพลินเสียจนปลื้มเมื่อลืมตันเธอยา
ลำสวยจัง
อย่าลืมนะพ่อสมิงพระราม
เอยเอ
ถ้ามีดิบไม่ดี อย่าลืมพวกฉันนะ
ฝ่ายสมิง
เออ
งามสง่าจึงเอื้อนตอบข้อความเออเอย
ว่ายังไงท่านสมิงพระราม
เราอาสาโดยจริงออกชิงชัยหวังจะกู้บุรินทร์ให้สิ้นศึกที่ได้นึกลาบยศสิ่งไหนไหนไม่เห็นว่าราษฎรเดือดร้อนใจจึงใจเป็นสุขทุกคน
แหม่ขอกอดจริงๆ
กอดจังเลย อย่าเพิ่งกอด
กอดไม่ได้เลย
กอดไม่ได้กอดไม่ได้
ครั้งเดียวนะ
ไม่ได้ไม่ได้กอดเขา
นี่ แต่ก็ได้วะ
โอ้โหทำอะไรเนี่ย
เขาไม่เขาไม่รู้ใช้เสื้อแต่ยี่ห้ออะไรวะซักซักหอมหอมนี่พ่อสมิงพระรามขอพูดจริง ๆ นะ
เออ
นี่พ่อจะรับอาสาออกต่อสู้จริง ๆ หรือกันนั้นหรือนี้
จริงสิทัน รีบไปบอกเขาเถอะ
เหรอ
เขารับอาสาแล้ว
บาทเอ่ยเออนานเอ
ไปบอกไปบอกไอ้ ฉันจะ
มันต้องของเปล่าไปไหนล่ะ
ย
อีกของเปล่าไหนแล้ว
ท่านผู้คุมเอ่ยเช่น
อยู่ไหนอยู่ไหน
มองมองกำลังมองมอง
รามเอ่ย เจ้าข้าเอ้ย
พี่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทันไหม
ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย
เรื่องนี้คอขาดบาดตายนะ เหรอ
โอ้
บอกแก่พวกเรา
เราเดินหาไม่มีใครเลยนี่นะ
เสนาเสนา
เชนา
เสนามานี่เร็ว มานี่เร็ว
ฉันเหรอเชนา
อ่ะ มานี่
เรียกทำไม
เราได้คนอาสาแล้วเป็นคนโทษ
มีคนอาสา
ชื่อพ่อสมิงพระราม
ชื่อพ่อสมิงพระรามอยู่ที่ไหน
อยู่ในคุก
อยู่ในคุก รีบไปเอานำมาถอดโซ่ตรวนออกแล้วนำให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เชนาเฮ้ยได้แล้ว
ถอดเลยจ้ะถอดเลย
ถอดตรวน
พ่อตัวเลยเหรอ
และนำตัวออกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันจะพาขึ้นไปเฝ้า
ได้ได้ได้
ไง
เดี๋ยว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 ท่านรอตรงนี้ก่อน ท่านเข้ามานี้ก่อนเข้ามานี้ก่อน
อาจ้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 า
ใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้ท่านไม่ต้องไปเป่าประกาศหาที่ไหนแล้ว
ฉันใจร้อน
มีนักโทษชื่อพ่อสมิงพระราม เป็นเคยเป็นอาชญากรสงคราม จะอาสาไปรบกับกองทัพจีน
มีคนอาสาแล้ว
เออ
เออเชนาอยู่ที่ไหน
อ่า อยู่ในคุก
รีบไปนำตัวมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวฉันจะ
แล้วก็ถอดโซ่ตรวนออกให้หมด
เดี๋ยวท่านรออยู่ตรงนี้
รออยู่ตรงนี้
ฉันจะไปถอดโซ่ตัว
รีบมา รีบไปรีบมา
ถอดถอดถอด
ได้แล้ว
ถอดโซ่ตัว
ถอดโซ่ตัว
ได้คนแล้ว เชนา
ไปเข้าเมือง
โอ้โห
โอ้โห
พอสมิง
ถอดถอดคนเดียวถอด
พอหน่วยการฉันดีซะเหลือเกิน
ถอดถอดสมิงพระรามถอดถอด
เชนา
แข็งแรง
ฉันหน่วยการดี
ถอดลุกลุกถอด
แข็งแรง
ถอดถอดเลยฉันอนุญาตถอดโซ่ตัว
หุ่น ใหญ่ล่ำกำยำโอ้โห
ถอดถอด
ดีใจชนะ
คนเนี้ยเหรอจะอาสา
เออ
อะไร
อ้าวไปตีพ่อสมิงทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่ใช่สมิงพระราม
สบายตัวแล้วนะพ่อถอดแล้ว
ไอ้นี่ ไอ้นี่คือสมิงพระพลาย
เดี๋ยวรอตรงนี้พ่อรอตรงนี้ก่อน
ไปเลย
นี่
เอ
เข้าไปเลย
อ
นี่
แล้วอยู่ไหนล่ะพ่อสมิง
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ถอด
พระรามเนี่ย
เชิญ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 พระสมิงพระราม
ถอดโซ่ตัวแล้ว
นี่คือพระสมิงพระราม ที่จะอาสาออกรบกับกามณีทหารเอกจีน
เนี่ยเหรอ อ่าหน่วยการดี
เออ
ท่าน จงรีบพาพ่อสมิงพระรามเนี่ย ไปเปลี่ยนเครื่องทรง แล้วออกมาหาฉันฉันจะพาขึ้นเฝ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวพอสมิงพระรามนี่ไม่ใช่เจ้า เปลี่ยนเครื่องแต่งกายพอ
เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย
เออ
ฉันรีบ
อ๋อท่านนี้
ฉันมาจากในเมือง
อ่า
มาจากในวัง
อ๋อมันติดปากติดปาก
คำราชาศัพท์ติดปาก
รีบนำพ่อสมิงพระรามไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย
เอาเอาไปเปลี่ยนเลยนะ
เชดา
เสนาใจเย็นๆท่าน
เชนาเอาเรื่องเหมือนกัน
ท่านเสนาจะได้รีบพาไปเฝ้าพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเลยเชิญเลยไปไปไป
ได้เอาไป เพราะเพราะเพราะสมิงพระรามเชิญเชิญ
อ่า
ดีใจดีใจ
ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว
อ่า
เราเดินหาเปล่าลองทั้งวันทั้งคืน
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก่อน
ไม่มี
เอาละเดี๋ยวท่านรอแล้วเสร็จแล้วจะได้นำตัวพ่อสมิงพระรามไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว
เอาให้ แต่งให้หล่อๆเลยนะ
ท่านรีบไป.